สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการนี่แผ่นดิน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาทั้งในภาพกว้างและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยา เราจะได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากผู้เชี่ยวชาญ ทรัพย์สินทางปัญญา ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือศูนย์ไบโอเทคนะครับดร.ธนิต ชังถาวรมาอยู่กับเราในรายการนะครับ ไปต้อนรับดร.ธนิตพร้อมๆกันเลยครับดร.ธนิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนที่จะเจาะไปที่ทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับยานะฮะขออนุญาตขอภาพกว้างของทรัพย์สินทางปัญญาก่อนนะครับว่ามันครอบคลุมอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยครับผมว่าถ้าแปลตามตัวหนังสือเลยนะครับว่าก็คือทรัพย์สินที่เกิดจากปัญญา
อือฮึ
นะครับก็คือทรัพย์สิน ผลงานที่เกิดจากปัญญามนุษย์
ครับ
นะครับทีนี้ด้วยความว่ามนุษย์เราเองเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายศาสตร์
อืม
นะครับถ้ามนุษย์เราเนี่ยนะครับก็เวลาสร้างสรรค์ผลงานมันก็ขึ้นอยู่กับศาสตร์ความถนัดของตัวเองผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนักวิทยาศาสตร์เช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับก็เป็นนักฟิสิกส์นะครับก็คิดผลงานทางด้านฟิสิกส์ออกมานะครับหรือ
อือฮึ อืม
มนุษย์ที่สร้างสรรค์งานทางด้านวรรณกรรม
อืม
ผมง่ายๆ J.K. Rowling
อือฮึ
นะครับก็คิดงานทางด้านวรรณกรรมขึ้นมานะครับดึงกลับมาประเทศไทยนะครับทุกคนในแวดวงการเกษตรรู้จักอาจารย์ระพี
อืม ครับ อืม
สาธริกนะฮะเป็นบิดาแห่งกล้วยไม้ไทยใช่ครับ
กล้วยไม้ ฮะครับ
ท่านก็ปรับปรุงกล้วยไม้ไทย
อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของมนุษย์
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันนี้นะครับคืออะไรที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยครับอันนี้เราเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา
อืมอืม ครับ
นะครับแต่อันนี้ก็คือความหมายโดยภาพรวมภาพเขาเรียกว่าเป็น common sense
อือฮึ
ความหมายโดย common sense แต่นี้เราพอขยับมาถึงกฎหมายปุ๊บเนี่ย
อืม
นะครับ ด้วยความที่ในเวลาเราจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรนะครับถ้าเกิดเราไปดูประวัติของคนสร้างสรรค์เนี่ยครับ
อืม อืม
จะใช้เวลาใช้มันสมองแล้วก็ใช้เงิน
อืม
มากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ได้ผลงานมาแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาอยากจะได้ขึ้นมาเนี่ยก็คือหนึ่งแน่นอนอยากได้ชื่อเสียงนักวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งคืออยากได้ความเป็นเจ้าของ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าจะได้เอาผลงานนั้นนะไปใช้ประโยชน์แต่นะครับแล้วก็ทำให้รายได้เกิดกลับมาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดระบบเขาเรียกว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเกิดขึ้นนะครับซึ่งมารองรับไอ้ผลงานทั้งหลายนะครับแต่เมื่อกี้ที่ผมเรียนว่าผลงานเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจึงมีอยู่หลายฉบับ
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
นะครับที่จะมารองรับผลงานแต่ละประเภทนะครับ
อืมครับ
ผมยกตัวอย่างว่าถ้านักวิทยาศาสตร์เราคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับภาษา ภาษาพูดง่ายๆภาษาวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าการประดิษฐ์
อืม
นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า invention นะครับซึ่งก็จะมีกฎหมายพิเศษขึ้นมาคือกฎหมายสิทธิบัตร
ครับ
นะครับซึ่งมาให้การคุ้มครองการประดิษฐ์
อืม
นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างกรณี J.K. Rowling นะครับท่านก็คิดงานวรรณกรรมนะครับ Harry Potter
อืม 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 อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานประเภทหนึ่งซึ่งระบบสิทธิบัตรไม่รองรับ
อืม
นะครับก็ต้องกลายเป็นระบบอีกอันหนึ่งชื่อลิขสิทธิ์
อ่ะ
นะครับอันนี้ก็จะรองรับนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยเป็น intellectual property เป็น
property ครับเป็น
property ที่เป็น intellectual คือจับต้องไม่ได้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาแต่ต่างกันยังไงฮะลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตร
จับ ทางปัญญาใช่ครับ คือสิทธิบัตรนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคือเป็นการคุ้มครองการประดิษฐ์นะครับทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าการประดิษฐ์คืออะไร
อืม อืม
นะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับคือการประดิษฐ์เนี่ยคือการผลงานการสร้างสรรค์ที่สร้างสรรค์โดยนักวิทยาศาสตร์ หรืออาจจะเป็นวิศวกรรม
อืม
วิศวกรก็ได้นะครับ
อืม
มันผลงานมันจะเป็นผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
อืมฮึอืมฮึ
นะครับแต่นี้วิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็ คุณวารินก็ทราบว่ามีหลากหลายสาขาอีก
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ
อืม
นะครับซึ่งก็ผลิตออกมาได้เป็นอาหารก็ได้ ยาก็ได้
อืม อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับหรือสาขา
อืม
computer science
อืมฮึ
นะครับอันนั้นก็เป็นทางด้านคอมพิวเตอร์
อืม
หรือสาขาที่เรียกวัสดุศาสตร์
อืม อืมฮึ
นะครับหรือตอนนี้มีสาขาอีกสาขาใหม่ที่คนคุยกันเยอะคือนาโนเทคโนโลยี
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
สิทธิบัตรเองเนี่ยนะครับจะให้การคุ้มครองงานทางด้านวิทยาศาสตร์
อืม
ถ้าพูดง่ายๆนะครับ
อืม
ในขณะที่ลิขสิทธิ์เนี่ยจะผมว่าพูดก็คือให้การคุ้มครองงานทางด้านศิลปะ นะครับ
คำว่าลิขเนี่ยมันเป็นภาษาสันสกฤตมันแปลว่าเขียน
ขีดใช่ครับขีดเขียนสิทธิ์ที่
อ่า สามคำนี้ถ้าดูจากรากศัพท์เนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าการคุ้มครองงานเขียน
ใช่ครับ ครับงานเขียนทีนี้พองานเขียนเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยถ้าไปดูประวัติของลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม อืม
คือเขาให้การคุ้มครองพวก อุตสาหกรรมโรงพิมพ์
อืมฮึ
นะครับการทำหนังสือสมัยก่อนนะครับต่อมาเนี่ยมันก็กฎหมายเองก็ขยายว่าจริงๆงานทางด้านนี้นะครับงานทางด้านศิลปกรรมทั้งหลาย
อืม อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่ารำหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
หรือโดยเฉพาะงานทางด้าน โทรทัศน์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้านลิขสิทธิ์ทั้งนั้น
ครับ คือมันก็มาจากบทก่อนไงฮะ
มาจากบทมาจาก
มันก็ต้องเขียนขึ้นมาก่อนอ่ะ
ใช้อะไรที่มันสร้างสรรค์
อืม อืม
ผมว่าก็คืองานทางด้านที่พวกศิลปินทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นศิลปินเราก็มีหลากหลายสาขา
ศิลปะ อืมครับ อืมฮึ
อันนี้เพราะว่าอันนี้ก็เลยมีกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยขึ้นมาคุ้มครอง
อืม
นะครับแต่จริงๆอันนี้เป็นตัวที่เราได้ยินกันเยอะๆ
อืม
ทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยยังมีอีกหลายประเภท
ครับ
กฎหมายเนี่ยตอนนี้มีสักประมาณ 6-7 ฉบับ
อือหืออือหือ
นะครับผมถ้าไล่เร็วๆนะฮะ
ครับ
ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าคนเราเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะครับที่จริงผมขออนุญาตยกตัวอย่างอันนี้นะครับ
อ่า
พรีมา
อ่า
นะครับอันนี้เครื่องหมายการค้า
ครับ
นะครับก็มีกฎหมายเครื่องหมายการค้า
อืม
ขึ้นมาคุ้มครองนะครับอันนี้เราเห็นเยอะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมทางด้านแฟชั่น
อืม อ่าฮะ
นะครับกระเป๋า แบรนด์ดังๆทั้งหลายนะครับ
อืมอืมโลโก้ของเขา
โลโก้ครับอันนี้ใช้กันเยอะนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็อันนั้นก็เป็นกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาอีกหนึ่งฉบับ
ครับ
นะครับเพราะว่าคนเรากว่าจะผลิตแบรนด์ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
สร้างสรรค์แบรนด์นะครับ
อืม
แล้วก็ส่งเสริมแบรนด์โปรโมทแบรนด์
อืม
นะครับใช้เงินใช้เวลาเยอะ
อืม
นะครับคือผมว่าทรัพย์สินทางปัญญากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยโดยนัยยะจริงๆเนี่ยคือ ถ้าใครคิดอะไรที่ต้องใช้ความพยายามความสามารถเนี่ย กฎหมายพยายามจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้การคุ้มครองสิ่งนั้น
อืมอืม
เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้คนเนี่ย
อืม
นะครับนักสร้างสรรค์ทั้งหลายเนี่ยพยายามสร้างสรรค์ต่อไป
อืม
นะครับ
ครับ
กฎหมายก็เลยมีหลากหลายประเภทขึ้นมา เยอะขึ้นนะครับเรื่องยกตัวอย่างเมื่อกี้ท่านอาจารย์ระพีสาคริกนะครับทำกล้วยไม้ก็มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืช
ครับ อืม
นะครับใครคิดพันธุ์กล้วยไม้อะไรใหม่ๆขึ้นมาพันธุ์ต้นไม้ใหม่ๆขึ้นมาก็ไปขอการคุ้มครองสิ่งนั้นได้
อืมอืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอวิทยาการมันเริ่มขยับไปเรื่อยๆเนี่ยกฎหมายมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือโดยเฉพาะในบริบทประเทศไทยเรานะครับซึ่ง
อืมอืม
ประเทศไทยเรามีเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น
อือฮึ
นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเคยคุยกันว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
เพราะว่าเราโดยบริบทเราคุยทั่วไปเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาคือผลงานที่เกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆนะครับแต่
อืม
ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเราสร้างสม กันสร้างแล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึงเรา
อืม
นะครับทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าอันนี้มันเป็นทรัพย์สินที่เราควรจะคุ้มครองหรือเปล่า
อืม
นะครับตอนนี้เลยมีการคุยกันในเวทีนานาชาตินะครับโดยเฉพาะที่องค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลกเนี่ยนะครับซึ่งเป็น
ครับครับ อืมอืม
ดูแลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาของทั่วโลกนะครับบอกว่ามันน่าจะขยายการคุ้มครองต่อไปมันน่าจะมีระบบพิเศษขึ้นมานะครับที่คุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม อือฮึ อืม
อยู่ภายใต้ระบบทรัพย์สินทางปัญญาผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีว่าเรากลับไปดูเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะดูเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเราจะผลิตในเชิง
อือฮึ
mass production
อือฮึ
รับจ้างผลิต
ครับ
นะครับแล้วเราได้อะไรฮะเราได้ค่าจ้าง
อืม อืม
นะครับทีนี้เรากลับมาดูตัวเองว่าบ้านเรา
ไม่ได้มูลค่าเพิ่ม
ไม่ได้มูลค่าเพิ่มบ้านเรา
อืม
มีขุมทรัพย์ของเราอยู่ที่บรรพบุรุษเราสร้างอยู่เดิม
อืม
นะครับ
อืม
คำถามว่าทำไมเราไม่หยิบตัวนั้นมาใช้
อืม
แล้วมาทำที่เรียกว่านวัตกรรมต่อยอด
อือฮึ
นะครับ
อืม
พัฒนาสมมุติเอาภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็น ยาแพทย์แผนไทยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ครับ
เอามาแล้วพัฒนาออกมา
อืม
เอานักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัยใส่ลงไป
อือฮึ
นะครับทำให้เกิดเป็นยาที่สมัยใหม่ที่พัฒนารากฐานมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ ขออนุญาตตีกรอบให้แคบลงมาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยา หลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับคำว่า CL ซึ่งก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งนะครับคำคำนี้ก็ย่อมาจาก compulsory licensing ซึ่งก็เป็นเรื่องของการใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรนะครับ เดี๋ยวในเรื่องนี้นะครับเราจะให้ดร.ธนิตได้ขยายความ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงคำว่า CL นะครับทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเนี่ยมีมากกว่า CL หรือว่ามีแค่ CL ฮะ
คือจริงๆเนี่ยต้องย้อนกลับนิดนึงฮะคือทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับยาเนี่ย ตัวหลักจริงๆที่เขาใช้คือสิทธิบัตร นะครับคือปกติในแวดวงอุตสาหกรรมยาเนี่ยพอคิดผลิตอะไรขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับเขาก็จะไปจดสิทธิบัตรนะครับ
นี่คือคำว่า patent ในภาษาอังกฤษ
patent ภาษาอังกฤษครับทีนี้
ครับสิทธิบัตร
ทำไมคำถามว่าทำไมในแวดวงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยาเนี่ยนะครับว่าทำไมจะต้องจดคุ้มครองกันเยอะนะครับถ้าไปดูตัวเลขนะครับว่าที่ใช้ในการผลิตยาขึ้นมา1ตัวนะครับ ตัวเลขที่ผมได้รับทราบล่าสุดปี 2005 นะครับ
ครับ
ใช้เงินประมาณ 1.3 billion US ดอลลาร์ก็
1,300 กว่าล้าน
1,300 ล้านบาท300 ล้าน US ดอลลาร์นะครับหรือผมว่าตกประมาณ
ครับ
40,000 กว่าล้านบาทนะครับผมว่าก็เท่ากับโปรเจกต์ใหญ่ๆสร้าง
ครับครับ
ไม่รู้สร้าง
คือลงทุนสูงว่างั้นเถอะ
ลงทุนสูง real estate ใหญ่ๆเลยนะครับได้ยามา1ตัว
คิดค้นยาใช้เวลานานด้วย
คิดค้นยามา 1 ตัวใช่ครับเวลานานมากเป็น 10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นในแวดวงนี้นะครับเขาก็เลยต้องหามาตรการที่จะคุ้มครองผลงานสร้างสรรค์ของเขาก็คือระบบสิทธิบัตรนะครับทีนี้
ครับ ครับ
พอมันไปแตะเกี่ยวกับเรื่องยามันเรื่องความเป็นอยู่ของมนุษย์ นะครับก็เกิดข้อกังวลขึ้นบอกว่าสิทธิบัตรเองเนี่ยมันทำให้เกิดระบบการผูกขาดหรือเปล่า นะครับเช่นอุตสาหกรรมยาผูกขาดแล้วก็ทำให้คนไข้เข้าถึงยายาก
ทั้งที่ยาเป็นหนึ่งในปัจจัย 4
นะครับ ปัจจัย นะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นนะครับหรือทำให้ยาราคาแพงขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลทีนี้เราต้องพออย่างนี้นะครับต้องเข้าใจระบบกฎหมายนะครับกฎหมายสิทธิบัตรเนี่ยครับเขาก็ออกแบบเขาได้รับข้อกังวลพวกนี้มาอย่างดีเขาก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับคือในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว
ครับ ครับครับ
แก่ผู้สร้างสรรค์คืออุตสาหกรรมในเรื่องยาอุตสาหกรรมยานะครับเขาก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่จะมาค้านไว้นะครับเป็นการถ่วงดุล นะครับว่า ถ่วงดุลเขาเรียกว่า private interest กับ public interest นะครับ
ผลประโยชน์ในส่วนของ
ผลประโยชน์ส่วนของปัจเจกนะครับ
ส่วนตัวปัจเจกเอกชน
กับผลประโยชน์ของสาธารณประโยชน์นะครับ
สาธารณะ ครับผม
ทีนี้ในเรื่องสาธารณประโยชน์เนี่ยสิ่งที่เขามาถ่วงดุลเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดคุณใช้สิทธิบัตรเยอะเกินไปในทางที่ผูกขาดเนี่ยมันมีกฎหมาย แข่งขันทางการค้า ซึ่งเข้ามาดูอีกนะครับที่เรียกว่า competition law หรือทางอเมริกาเนี่ยจะเรียกว่า antitrust law
ห้ามผูกขาด
นะครับ ห้ามผูกขาดนะครับ
ครับ
หรือ อีกตัวหนึ่งที่เราคุยกันเยอะคืออายุสิทธิบัตรนี่มีอายุ 20 ปีนะครับ
ครับ
พอหมดจาก 20 ปีเนี่ยสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยจะกลายเป็นสาธารณสมบัติ
20 ปีที่ว่านี่คือรวมเวลาที่ค้นคว้าวิจัยด้วยแล้วใช่ไหมครับหรือไม่รวมฮะ
ไม่รวมครับคือปกติพอค้นคว้าวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยได้ผลงานเสร็จแล้วเขาก็จะไปจด
อ๋อ
นะครับ
นับจากวันที่จด
ก็นับตั้งวันที่ยื่นขอจด ไป 20 ปี
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ 20 ปีผมว่ามันก็ยังทำตลาดทำอะไรกว่าจะได้เนี่ยกว่าจะคืนกำไรมันก็ยากเหมือนกันนะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยา
อืมอืม อืมอืมอืม
อันนั้นก็เป็นมาตรการอันหนึ่งอีกมาตรการอันหนึ่งที่เขาบอกไว้ก็คือการใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตร
ก็คือตัว CL ตัวนี้
ตัว CL ยานะครับก็เป็นหนึ่งในมาตรการหลายๆมาตรการที่จะมาถ่วงดุล
อืม อืม
นะครับว่าถ้าเกิดเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยใช้สิทธิ์ในทางที่ไม่เหมาะสม
อืม
ที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า abuse
อืม
สิทธิ์ตัวเอง
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวนี้